อ้าววันนี้ตอบธรรมนักธรรมตรีสนามหลวงดิสติแปลว่าอะไร
สติแปลว่าความระลึกได้ครับ
เพราะเหตุอะไรจึงชื่อว่าเป็นธรรมมีอุปการะมาก
เพราะช่วยให้สำเร็จกิจในทางที่ดี
ธรรมที่ทำให้บุคคลงามคือทำอะไร
ครับอันทำให้งามสองอย่าง
อะไรอ่ะ
หนึ่งขันติความอดทนสองสุรจากความเสงี่ยม
ที่ตั้งกรรมเป็นบุญเรียกว่าอะไร
บุญกิริยาวัตถุสาม
โดยย่อมีอะไรบ้าง
โดยมีสามอย่างหนึ่งทานมัยคือบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานสองศีลมัยคือบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลสามภาวนามัยคือบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา
พระธรรมคืออะไร
พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าครับ
มีคุณต่อผู้ปฏิบัติอย่างไร
คือย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว
ตามเครื่องให้สำเร็จประสงค์คืออะไร
อิทธิบาทสี่หนึ่งฉันทะความพอใจและใคร่ในสิ่งนั้นสองวิริยะ ความประกอบความเพียร
อ้าวเก่งมากไปข้อที่6เลยคุณธรรมเป็นเครื่อง อยู่ของท่านผู้ใหญ่มีอะไรบ้าง
พรหมวิหารสี่ครับ
เมตตากรุณามุทิตาเบกขาใช่ไหมอ๋อเก่งมากกรรมที่บาปหนักสุดคืออะไร
ครับ อันตริยกรรมห้าอย่าง
เลือกตอบมา3ข้อ
มาตัวฆ่า มารดาปิด
อ้าวเก่งมากเอาข้อต่อไปศิษย์พึงปฏิบัติต่อครูอาจารย์อย่างไร
หนึ่ง ลุกขึ้นยืนรับ
อ้าวได้อ้าวข้อ9บุตรธิดาพึงปฏิบัติต่อบิดามารดาอย่างไร
สอง หนึ่งถ้าเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงนั่นตอบ
อ้าวใช้ได้10ศีลที่ควรรักษาเป็นนิจคือศีลอะไร
ศีลห้าครับ
มีอะไรบ้าง
ได้แก่เว้นจากการฆ่าสัตว์สองเว้นจากการลักทรัพย์
เก่งๆนะวันนี้ก็น่าจะคะแนนเต็ม100ได้100คะแนนนะ <laughs> สาธุสาธุเจ๋ง